เงินเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ส่งประกันสังคมมา สิบเก้า ปี ตอนอายุครบ ห้าสิบห้า จะรับเงินบำนาญสูตรใหม่สูตรแคร์ที่คาดว่าจะใช้เนี่ยนะครับกี่บาท เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกัน ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับยังไม่ได้มีการเคาะนะว่าสูตรแคร์จะเริ่มใช้ทันเดือนมกราคมหรือเปล่า แต่ตอนนี้มันเหลือเวลาอีกแค่ ไม่ถึงเดือนเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ก็คาดว่านะถ้าให้แอดมินเป็นคนเดาก็คงจะเดาว่ายังใช้นะครับในปี หกเก้า ไม่ทันนะครับ คือต้นปีอะนะมกราเนี่ยคงไม่ทันละแต่กลางปีไม่แน่นะครับ ก็ต้องขึ้นดูกับสถานการณ์ต่างๆ ว่าเข้าครม.ได้แล้วหรือยังหรืออนุมัตินะครับใช้เมื่อไหร่กันแน่นะครับ แต่แต่ตอนนี้เงียบเลยเงียบเลยนะอ่ะแต่ไม่เป็นไรไม่ว่าจะใช้เมื่อไหร่ผมว่าไอ้สูตรแคร์มันมาแน่นะครับ แต่จะมาเมื่อไหร่นั้นก็ต้องรอดูกันอ่ะนะครับสำหรับโจทย์นี้นะเราไปรู้จักสูตรแคร์ก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปคำนวณกันว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทส่งมา สิบเก้า ปีได้บำนาญเท่าไหร่ โดยคร่าวๆสูตรใหม่นะครับ สูตรแคร์เนี่ย จะเป็นการคำนวณโดยมีหลัก สาม ตัวนะครับในการคำนวณนี่เดี๋ยวผมวงกลมให้ดูนะ หนึ่ง อัตราบำนาญที่คิดเศษเดือนด้วย อันเนี้ย ยึดตามข้อมูลเดิมแต่มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และบวกกับ เงินสมทบส่วนเกินนะครับ ที่เกินมา หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเนี่ยนะเกินมากี่เดือนให้คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะครับ จะได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่อต้องครบ สิบสอง เดือนเท่านั้นไม่ครบปัดเศษลง แต่สูตรใหม่นะครับ จะคิดเศษเดือนด้วยนะครับ ก็คือเอาเดือนคูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เลยทีเดียว นะครับ ซึ่ง หนึ่งจุด ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ก็มาจาก สิบ เอ่อ มาจาก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สิบสอง เดือนนั่นแหละ นะครับ เอามาหารเฉลี่ยเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะครับ มันตัวเลขเดิม ตัวเลขเดียวกัน แค่ปรับใหม่ว่าคิดเดือนเศษเดือนด้วย นะครับ บวกกัน อ่า นี่คือข้อดีของการปรับใหม่ ตัวตัวที่สองจะเป็นค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายของผู้ประกันตนทั้งระบบนะครับ อันนี้มีโปรแกรมให้ นะ เดี๋ยวลองไปคำนวณดูโปรแกรม กับสองคือตัวเฉลี่ย point นะครับ point เฉลี่ย สาม ตัวนี้มาคูณกัน ก็จะได้บำนาญต่อเดือนนะครับ เฉลี่ย point คืออะไร เอาแนะนำคำง่ายๆ คือเงินเดือนของคุณ เทียบกับหรือหารกับค่าเฉลี่ยของเงินเดือนทั้งระบบก็จะได้เป็น point นะ หารเลยนะ ห้าพันห้าร้อย หาร ห้าพัน เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง point นะครับ แล้วก็เอา point มาเฉลี่ยว่า point เฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ แต่พวกนี้ไม่ต้องดูอะไรมันนะครับ เพราะเรามีการคำนวณบำนาญชราภาพอยู่แล้ว มานะครับ มาคำนวณกันเลยสูตรแคร์นะครับ บำนาญสูตรณปัจจุบันนะครับ ผมก็ใช้ฐาน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ส่งมา สิบเก้า ปีนะครับ กรอกเลย กดคำนวณปั๊บนี่นะครับ สูตรใหม่มันจะได้ สามพันเก้าร้อย บาทเนาะสูตรนับ สูตรใหม่ได้ สามพันเก้าร้อย บาท แต่สูตรเก่าจะได้ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเห็นไหม แล้วก็ฐานเฉลี่ยพอมันมีการ Pension Point Index ต่างๆ พวกนี้ให้มันปรับเป็นฐานปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันก็ช่วยทำให้บำนาญฐานแม้จะไม่ใช่แม้จะส่งมาในแต่ละเดือนไม่ใช่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ แต่โดยเฉลี่ยแล้วมันก็จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เขาเรียกถ่วงน้ำหนักแล้วนั่นเอง แต่แน่นอนถ้าเราตัวเลขมันเปลี่ยนไปนะครับบำนาญย่อมเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละ ตัวเลขเนาะ นะครับ ก็ลองไปคำนวณเองได้นะครับ ไปกดคำนวณเลยที่โปรแกรม ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลัก แล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะ ขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ สาม นะ ทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัส ทุกๆ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ mobile banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ ห้า สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ หนึ่ง ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ สี่ นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับ ธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆ ที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา สี่สิบ นะครับมาตรา สามสิบสาม มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ